สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะสาธิตวิธีการใช้เครื่องมือ P - TYM นะครับ ในการตรวจสอบ เช็คโค้ดแล้วก็ลบโค้ดของ BMW R หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ RT คันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องทำการเชื่อมต่อตัวปลั๊กที่ทุกท่านได้รับนะครับ ซื้อไปแล้วก็จะมีปลั๊กมาให้ด้วย กับ ตัว พอร์ต communication อุปกรณ์นะครับ ซึ่งของ BMW ปลั๊กที่จะใช้เชื่อมต่อจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นรุ่นเก่า แต่ถ้าเป็น BMW รุ่นใหม่ก็จะเป็น ปลั๊ก ที่ตรงกับอ ของ โอ บี ดี ทู นะครับ ก็ลักษณะจะเหมือนรถยนต์ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็นแบบนี้ ทุกท่านที่ซื้อเครื่องมือเราไปเราจะมีปลั๊กแบบนี้ให้ด้วยนะครับ ของ BMW นะครับ หลังจากทำการ ต่อเครื่องมือแล้วนะครับ ให้ทำการ on switch ของรถจักรยานยนต์นะครับ เดี๋ยวเชิญเข้ามาดูเลยครับ เหมือนเดิมครับ หน้าจอเราจะไปที่เมนู Diagnosis กดโอเค เลือกยี่ห้อรถ BMW กดโอเค เลือกคันนี้นะครับ ให้เลือกที่ อี ซี ยู Type กดโอเค เลือก Engine กดโอเค เลือกอ หัวข้อบนสุดเลยนะครับ กดโอเค ตอนนี้สื่อสารไปที่รถเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูก็จะลักษณะคล้ายๆกัน มี Live Data คือข้อมูลของเซ็นเซอร์ทั้งหมดบนรถคันนี้ว่าสถานะเป็นอย่างไร จ่ายไฟกี่โวลต์นะครับ สถานะการทำงานของเขาเป็นอย่างไร มีเมนูในการ อ่านโค้ด มีเมนูในการลบโค้ดนะครับ อันดับแรกผมจะ นำทุกท่านไปสู่หน้าที่เป็น Live Data นะครับ เลือก Live Data กดโอเค ก็จะบอกสถานะ นะครับของเครื่องยนต์ว่าตอนนี้สถานะเป็นอย่างไรนะครับ มีรอบเครื่องยนต์ แบตเตอรี่ voltage นะครับ มี เซ็นเซอร์อุณหภูมิอากาศนะครับ ตอนนี้อากาศที่วิ่งเข้ามาจับได้กี่องศานะครับ อุณหภูมิของรถจับได้กี่องศา มีอยู่หลากหลายเซ็นเซอร์ครับ ลองเข้าไปใช้งานดู ผมจะขออนุญาตทำการสตาร์ท แล้วก็ให้ทุกท่านได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นครับ มันไม่ขึ้นไม่ไม่เปลี่ยนนะเนี่ย มันไม่ขึ้น
เออ ล็อกก่อน